ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะศรีนากา International Airport นะคะทุกคน ไอรีนกับแฟนกำลังเดินทางไปที่เดลีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันก่อนนะทุกคน
ในสนามบินศรีนากานะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆมานะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะว่ามีทหารอินเดียนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะที่ทำงานอยู่ใน airport แห่งนี้นะคะ เพื่อควบคุมดูแลความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ gate นะคะทุกคนไปรอขึ้นเครื่องค่ะ flight บ่าย 3:20 นาทีนะคะ คนตอนนี้เรารอขึ้นเครื่องนะคะ อยู่ที่ gate แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เดลีค่ะ
ตั้งแต่นั่งเครื่องมานะคะในชีวิตนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะทุกคนที่ไอรีนจะต้องมาสวมใส่แมส face shield นะคะ แล้วก็ชุดป้องกันโรคระบาดนะคะ บนเครื่องนะคะ ทางสายการบินวิสทาร่าก็ได้แจกให้เรามานะคะสำหรับผู้โดยสารที่นั่งเบาะกลางนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไอรีนก็ต้องสวมใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
เราใช้เวลานะคะเดินทางจาก สนามบินนะคะศรีนากานะคะ มาถึงสนามบินเดลีนะคะ1ชั่วโมงนะคะทุกคน ตอนนี้เราถึงเดลีแล้วนะคะ วันนี้ไอรีนใส่แมส2ชั้นเลยนะคะทุกคน แมสธรรมดาแล้วก็ N95 นะคะ แล้วก็ face shield ที่ สายการบินวิสทาร่าแจกให้ด้วยนะคะ ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะคะว่า ข้างนอกสนามบินจะร้อนขนาดไหนนะคะทุกคน ตอนนี้ที่เดลีนะคะ อุณหภูมิ 40 องศาค่ะ ร้อนมากๆนะคะ ไม่อยากจะนึกภาพนะคะทุกคน อากาศข้างนอกร้อนมากค่ะตอนนี้
วันนี้นะคะไอรินจะพาเพื่อนๆมานั่งแท็กซี่โดยมีคนขับแท็กซี่เป็นผู้หญิงค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสาวๆคนไหนที่มาเที่ยวเดลีอินเดียนะคะ แล้วกลัวนะคะที่จะนั่งแท็กซี่โดยมีผู้ชายขับนะคะ เพื่อนๆสามารถมาที่เคาน์เตอร์นี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะบริการนะคะ เฉพาะผู้หญิงค่ะ คนขับแท็กซี่เป็นผู้หญิงนะคะ บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทุกคนสำหรับการเดินทางไปที่พักของไอรีนค่าแท็กซี่จะอยู่ที่ประมาณ 662 รูปีนะคะ หรือประมาณ 200 กว่าบาทไทยค่ะ ที่นี่เขาจะมีบริการถึงกลางคืนเลยนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปนี้สาวๆนะคะที่มาเที่ยวที่อินเดียและเดลีนะคะ ก็ไม่ต้องระแวงนะคะ คนขับแท็กซี่ผู้ชายอีกต่อไปแล้วค่ะ สามารถมาตรงเคาน์เตอร์นะคะ แท็กซี่ผู้หญิงที่มีบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในรถนะคะก็จะมีพลาสติกนะคะ กั้นระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิดนั่นเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไอรินก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอรินจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งในเดลีนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ